เวลา เราตายไปแล้ว ทุกคนก็ต้องผ่านประตู ประตูนั้นคือประตูแห่งยมบาล ยมบาลก็ถามว่า เธอเป็นมนุษย์ เธอได้สร้างอะไรเอาไว้ ก็จะมี นายนิยบาล เป็นคนตอบ เพราะว่า ถ้าผีตอบเองเนี่ย ก็จะว่าสร้างแต่ความดีมาตลอด อย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ อุดรสังกโร ท่านพูด คนไหนทำความดีไว้ เขาก็จะจารึก ไว้บนแผ่นทองคำถ้าคนไหนทำชั่ว เขาก็จะบันทึกไว้ในหนังหมา เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราทำความดีอย่างเช่น เราถวายเงินไปแล้วตอนนี้ นายนิยบาลจดไว้แล้ว ชื่อนั้นชื่อนี้ บางคน เอาไป เล่า หรือพระบางองค์ชอบเอาไปเทศกันว่า โยมพบาลหูไม่ดี ถามว่า มึงเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เอ็งสร้างอะไรบ้าง มันบอกว่าฟันปลา มันบอกว่าสร้างเจดีย์ โยมพบาลหูเพี้ยน ว่ามึงนี่สร้างแต่บาปแต่กรรม ไป เป็นสัตว์เดรัจฉานฟ้า จิตก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน มาคนหนึ่ง โยมพบาลก็ถามบอกว่า มึงสร้างอะไรมา ไอ้นี่เป็นคนบาป ไม่เคยสร้างอะไร บุญก็ไม่เคยทำ มันบอกว่ามันฟันไปหัวปลากระดือ โยมพบาลบอกไอ้มึงดือไว้สร้างเจดีย์ ไป มึงไปเกิดบนสวรรค์ไป โยมพบาลหูไม่ดี เรื่องนี้อาตมาเคยฝันนะโยมนะ มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงไม่รู้ คนนี่จะไปรอกันเป็นแถวยาวทุกหมด เพื่อจะรอให้นาย นิยบาล เป็นผู้ พิจารณาโท มันจะเป็นคล้ายๆถ้ำแต่มันก็ไม่ใช่ถ้ำแต่ว่าเหมือนวิมาน มันก็ไม่ใช่วิมาน ทุกคนนั้น เมื่อเข้าไปแล้ว พญายมราช ก็จะเป็นคนถาม นางยมบาลก็จะเป็นคนตอบ เมื่อ เสร็จขึ้นแล้ว เขาจะมีบ่อน้ำ อยู่บ่อหนึ่ง บ่อน้ำ บังคับให้ทุกคนกิน ทั้งหมด ถามยมบาลว่าท่านยมบาล ทำไมท่านต้องให้มนุษย์ที่ตายไปแล้ว กินน้ำ บ่อนี้ด้วย นางยมบาลตอบว่า ก็เพราะ จะได้ให้มนุษย์ ที่จะมาเกิด ลืมภพลืมชาติ คือไม่ให้จำได้ว่าชาติที่แล้วเคยเป็นเมียใคร เคยเป็นลูกใคร เคยเป็นผัวใคร ให้ลืมให้หมด ถ้า เลยถาม ท่านยมบาลต่อไปอีกว่า ถ้าไม่ให้มนุษย์กินน้ำบ่อนี้ จะเป็นอย่างไร ท่านยมบาลก็ตอบว่า ถ้ามนุษย์ ไม่กินน้ำบ่อนี้ พอเกิดมาแล้วจะวุ่นวาย ก็ตามหาพ่อแม่ตัวเองในอดีต ก็ตามหาลูกหาเมียตัวเองในอดีต จึงจำเป็นต้อง ให้ดื่มน้ำ บ่อนี้ แล้วสัตว์นรก ที่สร้างกรรมนี่นะ ที่เขาปั้นนรกไว้คือวัดปลายห้วย มันแรงกว่านั้นเป็นร้อยเป็นแสนเท่านะโยมนะ สมมติ เรา ทำผิด ถึงข้อที่สาม ข้อกาเม เขาให้เราปีนต้นงิ้ว หนามมันคมยิ่งกว่าอะไรอีกนะ คมยิ่งกว่าเข็มอีกหนาม มันเราปีนขึ้นไป ไอ้ ยมมาทูต ก็จะเอา หอ แทงตูดเราตลอดเวลา แล้วข้างบนก็จะมีตา คอยจิกดวงตาจิกเนื้อจิกตัวของเรา แล้วเราก็สลบ ฟื้นขึ้นมาใหม่เขาก็ทำอย่างนี้ตลอด จนกว่ากรรมที่เราทำนั้น จะสิ้นภพสิ้นชาติ จึงบอกว่า นิมนต์พระคุณท่าน ให้สวดมนต์ภาวนาทุกวัน แล้ว ท่านก็ไม่ต้อง ไปสู่อบายภูมิ ไปตกอยู่ในอบายภูมิ มันทุกข์นะท่านทั้งหลาย ถ้าท่านฝันได้อย่างผมเนี่ย ท่านจะไม่อยากทำความชั่วเลย ถ้าท่านฝันเรื่องผมได้ ท่านจะไม่อยากสร้างความชั่ว เพราะว่าอะไร เพราะกลัว กลัวตกนรก กลัวตกนรกมากที่สุด อย่าไปคิดว่า ชาตินี้ เอาดีไว้ก่อนโกงเขาไว้ก่อน ทำชั่วเขาไว้ก่อน ชาติหน้าปล่อยคนพ่อคนแม่นะ จะเป็นยังไง ถ้าคิดอย่างนี้คิดผิดนะครับ คิดผิดนะครับ เพราะว่า ชาติที่แล้วเราคงจะพูดอย่างนี้นะ ที่หาปล่อยมาขอให้กูดีชาตินี้ก่อน ชาติหน้าปล่อยคุณพ่อคุณแม่มันจะเป็นยังไงก็ เกิดมาเป็นไงครับ ลำบาก ยากจน ยากจน ทนทุกข์ทรมาน นี่ก็เพราะว่า เรา ไม่สร้างบุญไม่สร้างกุศล ไม่สร้างบารมี ให้กับตัวเอง เหมือนญาติโยมทั้งหลายเหมือนกัน ก็สร้างบารมี สร้างความดีให้แก่ตัวเอง ขอให้มาวัด จนมาไม่ไหว ถ้ากำลังดี ก็ให้รีบมา เหมือนเรือ คุณหญิงป๊อกทำแสนหนึ่งโมทนาสาธุ ทำอะไร50,000
50,000ก่อน 50,000ก่อน
50,000ก่อน วางแล้วเลิกตามมาทีหลัง อโมทนากับคุณหญิงป๊อก50,000 บาทสาธุเอามาขึ้นนึงเดี๋ยวแต่ตะกร้า เดี๋ยวกดติดไปยุ่งเลย เอามาถวายตรงนี้ บุญมีจริงนะครับ อย่างคุณหญิงป๊อกเนี่ยอยากจะทอดกฐิน ขายบ้าน5 ล้าน บ้านมันเยอะคุณหญิงป๊อกมาหลายหลายหลังอยู่ในกรุงเทพ ขอเอามาเล่านิดนึงนะคุณหญิงป๊อก คุณหญิงป๊อกเนี่ย ใกล้วันจะทอดกฐินแล้ว โทรศัพท์มาหลวงปู่ทำงานยื มีคนซื้อบ้านแล้ว แต่เจ้าของบ้านเขา ไม่ยอมออกจากบ้าน เพราะเขาบอกว่าเขายังหาที่อยู่ไม่ได้ ทำยังไงดี เพราะว่าคนซื้อเขาก็จะซื้อเลย จะจ่ายเงินเลย ก็บอกว่าคุณหญิงป๊อกว่าไปจุดธูป กลางแจ้งตอนเช้ามืด ให้อธิษฐานให้เขาออกไป จากบ้านหลังนี้ คุณหญิงป๊อกก็ไปทำการ อยู่ได้วันหรือ2 วัน ไอ้คนที่มันอยู่ในบ้านมันโทรมาเลย อ่ะได้ที่อยู่แล้วโอ้โหคุณหญิงป๊อกดีใจเลย มีเงินมาทอดกฐินแน่ มีเงินมาทอดกฐินแน่ แต่กรรมมันก็ตามอีก โทรไปหาไอ้คนซื้อ ไอ้คนซื้อไปทอดกฐินอยู่ที่ต่างจังหวัด จะกลับวันอาทิตย์ นัดกันว่าจะโอนวันอังคาร แต่ว่า ไอ้คนซื้อกลับมือไปหาอีก ลูกชายไม่อยู่ไม่มีเงิน คุณหญิงป๊อกกุ้มใจ วันจันทร์วันอังคาร วันพุธต้องทอดกฐินแล้ว ทำงานดีหนอ คือแรกเขาจะซื้อเขาบอกมีตังเลย อีก3 วันเท่านั้นคือวันจันทร์วันอังคารอีก2 วัน วันพุธทอดกฐิน ทำยังไงดีน้อง ไอ้คนซื้อไม่มีตังอีกแล้ว คุณหญิงป๊อกอธิษฐานอีก ดู ลูกชายโผล่ขึ้นมาเลย มีเงินเอามาให้เลย5 ล้าน ไม่น่าเชื่อนะครับ2 วันเอง2 วัน คุณหญิงป๊อกขายบ้านได้สำเร็จ ได้เงินมาทอดกฐิน แต่ทอดน้อยไม่ได้ทอดมากหรอกนะ ทอดแสนเดียวนะ ที่เหลือจะเอาไว้ช้อปปิ้ง ตามห้างสรรพสินค้า เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องบุญนั้นมีจริงๆครับ คุณหญิงป๊อกนี่จะทำบุญตลอด ปีละหมื่นปีละ20,000ปีละแสน เคยทำมากที่สุด ตอนสร้างพระยืน ทำมา1 ล้านบาท แล้วถวายทองคำมาอีก12 บาทหรือ11 บาท ถวายหลายครั้งจำไม่ได้ก็ หลายสิบบาท ถวายเป็นทองคำมา เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าผมกราบตีนพวกท่านได้ทุกรูปทุกองค์ แล้วท่านทำความดีเนี่ย ผมกราบแค่เท้าท่านทุกรูปทุกองค์เลย เพราะไม่อยากให้ท่าน ไปทุกข์ ในนรก ทุกข์เป็นคนพออยู่แล้ว ทุกข์เป็นคนเนี่ย ยังทุกข์ไม่นานนะครับ60 70 80ตายหากันหมดแล้วสมัยเนี่ย ไม่ทันถึง90แล้ว ตายกันหมด แต่ไปตกนรกนี่ เขาอุปมาอุปไมยว่า มือภูเขาสูงด้วย1 โยชน์1 โยชน์คือ16 กิโล100 ปีนะ100 ปี นกมากระพือปีกบินครั้งหนึ่ง100 ปีนะ นกมากระพือปีก ครั้งหนึ่ง เราลองคิดดูนะครับว่า จนกว่าภูเขานั้น จะ เรียบเกลื่อนเป็นหน้ากอง คิดดูว่าใช้เวลากี่หมื่นกี่ล้านกี่แสนปี กว่าจะ ภูเขา จะเลื่อนเกินได้ ท่านอย่าคิดว่านรกไม่มีนะครับ ท่านอย่าคิดสวรรค์ไม่มีนะครับ ขอให้ท่านลองปฏิบัติดู แล้วท่านจะรู้ ด้วยตัวเองพูดเกินเวลาขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะโยม เวลาพูดแล้วมันชอบปากหมาพูดไปเลย ใครหยิบเงินมือปอกมาเรื่อง เกิดแล้วนะ โยมยกขันข้าวขึ้นตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แพ้วบ่วงมาร ขอให้ทันประสีอาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้านี้เถิด โยมที่เอาอาหารมา แล้วก็โยมรับพรจากพระภิกษุ สงฆ์ สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เพียงอายุโกภวะอภิวาทนาสี เรียสเมียจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง โยมตั้งแถวกันได้โยม